ใจ ใจ
ไอ้
โอ๊ตหัวซะ
ไอ้ อะ
อ่ะ
โอ๊ย
อ่าทำปาก
สวัสดีเอฟซี
บ่เป็นดอกอย่ามาเบาดอกพูดพูดแล้วมันกับ
ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ
ทำปากทำปาก
เฮ็ดแบบไหน
เข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม มาโดยไม่ได้นัดหมาย บักแซมมาแต่ใส
อะ ฮะ
มาแต่ใส
มันจะบาน
เดี๋ยว
มาแต่บ้าน
น้ำตาฉันไหล
ฮะ
ฮะ มาแต่บ้าน
อ่าเจลองเฮ็ดเบิ่งเอาเนี่ยนะ
หมอหมอจะ
จะได้แบบ
นี่ก็
ไม่รอด
เซ็กซี่
พามาเยี่ยมชมทีมงาน
ไม่รอดไม่รอด
ผมผมจะบอกเด้อคันแบบอยู่กับคนไหนโดย
หัวหน้าจรวยหรือว่าเจ๊พึ่งครับ
เบิ่งแบบเฮ็ดปากแบบออยอ่ะ
ก็เราก็ไม่ได้มาหาเขานานแล้วนะครับผม
สองคนเลยนะ
ก็แวะมา
สองคนเลยนะ
ดูช่อง YouTube ให้แกด้วย
สองคนนะ
แล้วก็มาคุยแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ อารมณ์ขึ้นเลยบอกเลยว่าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับน้ำตาคน
นี่แหละเราก็ ทยอยหายไปเรื่อยๆครับ ถ่ายไปเรื่อยๆทุกทีมงานครับผม
หรือแบบ แบบเจอยู่กับคนไหนโดย
โอ้ นี่พามาดูหน้างานครับ ขับโดยไปเย้ย โอ้วันนี้เอาเจ้าคูเปต้าครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มา ปรับพื้นที่ครับ ส่วนเจ้าจอห์นเดียไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ออกมาออกออกมาจากมโนได้แล้ว
ฮะไปเหรอ
ออกออกมาจากมโน
เคยเคยบอเคยบอผมถามเลยเอา
ใส่เคยแบบไหน
เอาอะไรเอาอะไรเอา
เคยบอ
ใส่แบบนี้นะบ่มีแบบนี้ดอก
ทางนี้
จอยขา
บ่มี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 
แบบนี้บอมี่เหรอแบบบานๆบอมี่เหรอ
แบบแบบนี้บ่มีบ่มี
แบบ
บ่มีเลย
แบบไหน
ปูปูไต่ไหม
เจ้าเอา
บ่มีมีแต่แบบมาสีเลยแบบจัดเลย
ก็
โอ
อ้า
เออ้
อ๋อ
บ่มีแบบอือจังสิบ่ได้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 บ่แมนบ่แมนมันต้องแบบกอดคอปรับก็คืออือจังสิเล
อะ บอ ฮะ อ้า
ย
จะสีเลยเหรอ
เออถ้ามือจังสิมันเป็นแบบ
หืม
คือลีลาหลายเขาสิเบื่อสิแหม่เออเฮาต้องแบบ
เลยเหรอ บอมี่แบบ
รวบรับขัดตอนบอสามนาทีใส่ประโยชน์เป็นประโยชน์เลย
ฮะ เดี๋ยวอะ
โอ้สามนาที
สาม
เออ
ปอด
สามนาที
หัวหน้าจรวยสามนาที
ว้าว
สู้
ดีนะไม่สามวิ
สู้เราไม่หวานอีหยัง
โอ
ดีนะไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้าจรวยสามวิ
้
เฮ้ยนี่
โอ้ no ไม่ เปิดเผยความลับที่แท้จริงแล้ว
โอ้มาบอกให้ใจหัวหนองหัวตาแกเนาะสู
โอ้มาโดยไม่ได้นัดหมายมาเจอแซมวิ่งครับ โอ้
แม่ยังแซมบิเดียวบ่
โอ้ อืมสองวีคสำนัน
โอ้ มีต่อรองนะคะสองวีคนวะ
อ๋อ
โอ้คุยเรื่องอะไรกันนะไม่รู้ ไป
เอาครับความหัวหัวกันไปครับทุกคน
เออโดนโดนพบค่ะใครสิคือไรแซมบิ
เดี๋ยวเขาเขาถ่ายรูปกับเจ้หน่อย
วันนี้ก็ มาโดยไม่ได้นัดหมาย
เจ๊เห็นไป
กับแซมวิ่งครับ
กูสิเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดบ่เป็นเป็นมาเหรอ มันบ่คือกินกับมัน
แล้วก็ เพิ่งมาครับ เพิ่งมาจากโทรหนึ่งเมื่อกี้แหละครับ
เอามาจะโชว์หนึ่งใช่ไหม
อืม
เปิดนะเปิดนะเบิ่งเบิ่งทางพุ่นกระทายทางพี่กระทาย
เดี๋ยว เดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้านะครับผม
เอ๊ะ
บ๊ายบาย เอฟ ซี ครับ
เอ๊ะมาบาย เอฟ ซี ครับเปิดมา โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยหอน
คุยเรื่องอะไรกันไม่รู้
เอ้า
กลับบ้านแล้วสัน
เรื่องทรงทรงเซ็กเซ็ก
อืมเอก คือก่อนหน้านี้ก็มีหลุดหลุดอยู่
ตั้งตั้งแต่เขาได้แม็กใหม่มาเขาก็เริ่มลงเริ่มโหลครับ
สร้างอินเตอร์กับโบมาแล้วหมื่นเจ็ด
ใช่ไหม ไหนสั่งมาแล้วเหรอ
ใส่โบปากสี่สี่
ใช่ไหม
อินเตอร์เวอร์เลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ
จักโบบ่โบดอกแต่ไม่สู้คันนี้กับเหยียบยันตายคือกันเลย
อันนี้
อันนี้ผมไปแก้ remap มาใหม่เนี่ยนะไม่มีควันแล้ว ที่ก่อนนี้มันมีควันอันนี้ไม่มีควันแล้ว
เออเออควันควันที่เธอเหยียบทีมันจะเป็นดำอย่างนั้นเหรอ
อืม
ควันหายเหรอ
อันนี้ไม่เออไม่มีควันแล้ว
ตอนนี้ควันหาย
เออ
ตึบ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 
เอาใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เจลบ
ไม่ตอนนี้ remap มาใหม่ปุ๊บควันหายเลยใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เอ็กผมบอกว่าควันหายเลยสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไม่ได้ผวนเลย
เอ๊ะแล้วแล้วหนึ่งสองสามเอ๊ะ เราไปแล้ว
อ๋อก็พี่เอกบอกว่าไม่มีควัน
โอ้ผุนผุนผุนสร้างผุนก็มาเลยประธานนี้
อันนี้อันนี้มัน มันเดิมๆครับประมาณ
อาปามาแล้ว
แปดนิ้วสอด
แบบนิ้วสอง
อืม
ตอนนี้ลองกองโหลดมั้ย
นิ้วครึ่ง
ป๋ามากินน้ำเย็นนะ
กองโหลดนิ้วครึ่งครับ
กินน้ำเย็นหน่อยก็ได้
มันจะค่ำแล้วเนี่ยน้ำเย็นที่ไหนอ่ะ
ถ้าถ้าไม่ใส่กองโหลดอะถ้าไม่ใส่กองโหลดมันจะสูงกว่านี้
หน้าอยู่ประมาณนี้แหละ
หน้าหน้ามันได้โหลดลงเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
อ่ะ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 
ไอ้
ป๋าวิพากษ์วิจารณ์ดูหน่อยสิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังไง
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
มันสิบุ๊บ
ของของแท้มาก
เออของแท้เปล่า
กำลังซิมเบิงซิมเบิง
เออซิมเบิงซิมเบิง
แล้วมันตั้มตั้มมาก
โอ้อันนั้นของปลอมมันบอก
แม่น
อ๋อ
อันนี้
ฮะ
อันนี้เขาเติม
วิ่งสองคัน
เติมลมไฮโดรเจนนะ
อยู่ๆก็อาจจะจอบมาสามคัน
เขาเติมลมไฮโดรเจนมาให้
เขาเติมลมอะไรนะ
ก็
ไฮโดรเจน
ให้พูดใหม่
รถของทะเลทรายยังไม่เสร็จ
ไฮโดรเจน
เอ๊ะ
เติมลมอะไรนะ
ไฮโดรเจนเลยฮะ
อันนี้
เอียง
สองสองพี่น้องสองนามสกุล มาน้ำกันเด้
ไนโตรเจน
พูดไม่ได้เนาะ
พูดว่าอะไรนะ
กระดำเกมนี่สองพี่น้อง
ไนโตรเจนเด้อ
พี่ไส้รออยู่
ไม่ใช่ไฮโดร อย่างงู
พี่ไส้รออยู่จะไปบ้านนั่น
ฮะ
เอิ้นเอิ้นอยู่
ยัง สีแม่บ้าน
เออ
โอ้สิ่งนี้
พี่ไส้เอิ้นฮะ
โอ้ โอเคค่ะตั้งตันค่ะ
ตั้งตา
กำลังหู เขาหูตั้งแต่เฮ็ด
อย่าง
โอ้แขกผู้มาเยี่ยม
คือมึน
ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน
เอออันภาษาไทยเนี่ยคือมึงเด้อ พูดเล่น
เสีย
ขำขันกันเบิดค่ะพี่น้องค่ะ
เสียเย้ย เสียเย้ยขาดัน
เออเออเออ
บ่ได้มีว่า บ่ได้หยุดหยุดหัวหล่อเลยค่ะทุกคนค่ะได้หัวหล่อหัวตาหัวเตินผุดพ่อใหญ่ตุ้มเพิ่นก็
พี่เอก เปลี่ยนมาเท่าไหร่เนี่ย
เร่งสแกนอยู่พุ่นละ
หมื่น
ก็สองเอ้ย
หมื่นกลางๆ
ก็สี่เส้นแล้วเนาะ
พร้อมยางใช่ไหม
พร้อมยางหนึ่ง
ยางอันนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าพัน
ยางเส้นละสองพันสามห้าสิบ
สองพันสามห้าสิบ
มัน
สี่เส้นเป็นเท่าไหร่วะเจ
มันคือถือกลัวยางของเจ๊พึ่งว่ะ
อ๋ออันนี้มันยางจีนเหรอมั้ง
มันคนละอย่างกั นคุณ
ยางจีนที่ไหนยางไทยเลย
ยางไทยเหรอ
เออ
มันผลิตอยู่ไทยเนาะ
ใช่ไหมอันนี้นะ
ต่อมาไทยกับไทย
ก็
เขาเรียกว่ายางอะไรวะ
บ่บ่ถึกจังใด
ยางรถกระบะ
อันประยุทธ์อันเท่าไหร่ล่ะ
เออ
โอ้ย
เอามาใหม่อีกเจ็ด
อ๋อ
ก็ยังว่ากระบะออก
อ่ามาแล้วจ้ะ
เอาขวางดู
อ้าว
ตามใจมาเล่า
อันนี้อันนี้เด็กหญิงตาหวาน
อืม
น้ำน้ำซื้อว่าตาหวาน
แมน
เนี่ย
อ่า คนขับจะเรียงพอ ไปเลย เอาหมดไปเลย หมดไปเลย
เออหามึงเทเจอว่าหรอวะ
นี่ก็อยู่ดีๆในหน้าก็มีผู้หญิงคนเดียวครับในโซนอำเภอบ้านกรวดที่มาโบกรถปากเยอะๆอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่
เจอ
ไหนไหนไหนไอเอ็ก
บ่เป็นหยังค่ะเอกเอกเอก เอกเบ้ายังเบ้าออกมาเลย ปากอีหยังก็ว่ามา
เอาเอา
ฉันรับได้
มันเอาไอ้หยังว่าวนี่
ฮะ
เพราะว่ามันคือตัวตนของสัน
ใส่ละอัน
สันบ่มักอันแบบจิกลิกจอกหลอกสันบ่ชอบ
เจ
สัน
งาน
นะไหมเจนะไหม
ว่าตีเจมหลอดทั้งนี้นี่
เดี๋ยวสัวสันก็เห็นเขาบอกมาได้โอ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นไรเป็นไร
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ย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 วเธอเบิ่งตาหวานเจ้าอยู่ถอยก่อนเด้อ
นี่ครับในหน้ากิติมศักดิ์ครับเป็นผู้หญิงคนเดียวในที่มาโบก
อ้าว
ไปเชื่อดำเกรมนะ
รถในโซนอำเภอบ้านกรวดครับผม
ถอยเลยถอยเลย
ที่เป็นผู้หญิงนะครับ
พี่ละนั่งโบกอยู่พี่ละปากทางเลยพี่น้องค่ะ
แล้วก็
ตรงนี้ครับกดรีโมทครับ
ผัวก็ขับรถแมคโครครับเมียก็มาโบกรถอยู่หน้างานครับผม
เอาเอาไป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 
ผมว่า
เออ
ไปไป
กดรีโมทเลยอะพา
พอพอพอ พอ
พาพาพา
อีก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 
พอพอพอ
อย่าไปเชื่อดำกรีมนะ
อีกอีกอีก
พอพอยกยก
ดำกรีมจะให้เอ็มร้อยสองขวดนึงคุ้มหรอกอย่าไปเฮ็ด
ผมปวดหัวกับคนโบกอะฮะไม่ยังดอก ขับมาเป็นเลยมาขับดีกว่า มาขับเองมา
บัก อาจารย์ว่าบักโชเฟอร์บักแซมเนาะ
ผมก็
อันอันยังไม่ได้เร่งเลยครับ
พูดเล่นพูดหัวไปงั้นนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้มีคติกับใครหรอก
รอลุดมันนึงเอ้เว้
เดี๋ยวว่า
ย
เบาพื้นแล้วเด้อค่ะเบาพื้นแล้วเด้อนี่
เอ้ บักบักโชเฟอร์แซมแม่
เออขุดประวัติแซมมาเบาอีกแล้วนี่
อืมเคยเคยเห็นเล่าครับ
โอ้เคยเห็นเล่าครับ
เอออยู่สายจิต
นี่
มันตื่นกกอย่าง
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
เอารอหลุดแล้ว
เหรอ
ทางคุณก็ตีฟ้าถ่าย
โอ้
เอ้า
ย
ฟ้าถ่ายผิดปกติเด้นี่ปกตินี่นั่งตีมันเติงเติงขึ้นนี่
ตีว่าได้ครับโซมันฮัดไว้นั่น
โอ้ โอเคโอเคโอเค
ไปละ
อืม
ไปเดี๋ยวขีดปะ
โอ้
พอไปแล้วพอไป
โอ้สบายคัก
มีแต่ขาแรง
สิเลิกงานแล้ว
สบายคักพี่สาวข่อย
โอ้ขอบคุณหลายๆเอาบายบายก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวจะพบกันใหม่ขอบคุณที่มาเยือนกันเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ไอ้จักห้องแล้ว ไอ้ ไอ้จัก
subscribe ให้เจ๊พึ่งน้ำ
โอ้ ยบอบอบอไอ้ไอ้จักห้องแล้วน่ะ
บายบายสวัสดี
ปิดไปอีกช่อง
ปิดยังไงอันอันกดอัน
ว่าไงครับ
เดี๋ยว
กดอันนั้นผิดนะล่ะไม่ได้ปิด
ว่าไงครับว่าไง
โอ้ยเลยครึ่งชั่วโมง
คนนั้นน่ะปิดล็อกผิดเออหลายสั้นก็เลยเปิดบ่ได้
เออ เออเจ้ผมถามหน่อยทำไม ยูทูบเจ้เป็นไง
ก็ปิดหลายชั้นนะไอ้เจ้าว่าล็อก
มันเป็นไงในพูดให้ฟังหน่อยสิ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอคลิปหน้าครับ
อันไหนล็อกอันไหน
เอาปิดไปอีกช่องหนึ่งนะฮะ
คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ